และแล้วก็ถึงวันที่รอคอยค่ะพี่น้อง เริ่มสุกกันด้วยค่ะมะปรางเราเริ่มสุกแล้วใกล้สิเบิดฤดูกาลละค่ะนี่ก็ย่างอยู่ในสวนบ่หลาย เรามาชิมกันแต่ละต้นเป็นไง หวานบ่มีส้มผสมเลยค่ะต้นนี้ แซ่บ มากค่ะ เป็นไงคะ มาซิมต้นนี้ต่อเลย อยู่สวนมีบ่หลายค่ะ ต้องซิมให้ครบทุกต้น เบิ่งหน่วยด้วยค่ะ ตัวนี้ เปรี้ยวอมหวาน แต่ก็แซ่บค่ะสำหรับคนที่แบบว่าติดเปรี้ยวหน่อยๆ มาค่ะบ่ทันระเบิด เอาไว้ คุณลี่คุณลี่คุณลี่ ต้นนี้ค่ะ เป็นพวงหน่วยตะมุตะมิแน่ หวานเจี๊ยบ บ่มีส้มเลย มาค่ะมาต่อ ต้นนี้เพิ่งปลูกได้3 ปีค่ะเป็นหน่วยแล้วบ่อยากสิคุยเป็นหน่วยแล้วเดี๋ยวหาหน่วยซิมก่อน เขาก็สิหน่วยเรียวๆสิล่ะค่ะมาชิมกันเสร็จจักหน่อยกับพ่อค่ะ <laughs> ฉ่ำมาก โอ้ย มีอีกวะเนาะ ต้นนี้แซ่บอีหลีเปรี้ยวอมหวานแต่ว่าน้องแบบ จังไดล่ะคะ มันหวานแบบฉ่ำอะเนื้อเยอะ ต้นนี้โอ้ยยุ่งกับหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนะ จะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ ยังมีอีกหลายต้นค่ะแต่ว่า พอหอมปากหอมคอเนาะมื้อนี้เนาะซิมจัก 3-4 ต้นนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าค่ะมาพ้อกันใหม่เดี๋ยวพาไปซิมต้นที่ว่ารอบก่อนเฮาซิมหน่วยนี้เป็นบ่ เดี๋ยวรอบนี้ไปซิมเบิ่งว่า สิรสชาติเป็นจั่งใด